เบลล่าเผยความรู้สึกคว้ารางวัลครอบครัวแห่งปี ทำหน้าที่ลูกไม่มีขาดตกบกพร่อง ต้องขอแสดงความยินดีกับเบลล่าราณี และแม่ปราณีอีกครั้ง ที่ได้คว้ารางวัลครอบครัวแห่งปี จากเวที Nine Entertain Award ปี 2024 โดยเบลล่าได้เผยว่า รางวัลครอบครัวแห่งปีในงาน Nine Entertain Award 2024 มอบให้กับครอบครัวแคมเปญ เนื่องจากสมาชิกในครอบครัวส่งเสริมการทำงานกันและกันเป็นอย่างดี ทำประโยชน์ต่อสังคมจนเป็นที่ยอมรับ และเป็นครอบครัวที่อบอุ่น รักใคร่กลมเกลียว อีกทั้งดำรงตนอย่างเหมาะสมในการเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น Daddy, you have to be so proud, right, Dad? @HappyBaleno ขอบพระคุณที่ให้เกียรติครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ #รางวัลครอบครัวแห่งปี #ครอบครัวแคมเปญ #NineEntertainAward 2024 จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ